ค่ะนางไหมพยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาอยากไปต่อกับคุณไหมนะคะ เขาอยากไปต่อกับคุณไหมจ๊ะห้าดาบแปดดาบสามถ้วยสี่เหรียญห้าเหรียญห้าดาบเขามีความแบบเหมือนกับไม่ได้ดั่งใจนะคะแปดดาบเขารู้สึกอึดอัดนะคะ เหมือนกับว่าเขารู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้เหมือนไม่ได้ดั่งใจเขาอะนะคะ ถามว่าเขาอยากไปต่อไหม คือเขาชอบคุณมากเลยนะคะ แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาอยากจะไปต่อกับคุณน่ะ น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อความที่แบบกลัวคุณรับไม่ได้อะนะคะ อืม เรื่องของผลประโยชน์หนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องเป็นเรื่องของคนในความลับ ถ้าคุณไปต่อกับเขาเนี่ย คุณจะยอมรับเงื่อนไขของเขาได้ไหมนะ มันเหมือนกับว่า เออ ก็ยังนั่นแหละ ยังคิดไม่ตกว่าจะ คุณจะไปต่อกับเขาไหมนะ แต่เขาอยากไปต่อกับคุณค่ะ เพราะว่าเขารักคุณมากๆ แต่เขากลัวเรื่องเงื่อนไขนะคะ อืม เขาเขาอยากไปต่อกับคุณนะคะ แต่เขากลัวเรื่องเงื่อนไขของเขาที่คุณอาจจะไม่ยอมรับและไม่ไปต่อกับเขานั่นเองนะคะ แต่ถามว่าเขาเขาอยากไปต่อกับคุณนะคะ คุณมีค่าสำหรับเขามากเลยนะคะ ควีนเหรียญ เขารักคุณมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็เด็กไม้ เขาอยากไปต่อกับคุณค่ะ เขาอยากสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกับคุณเลยนะคะ อยากที่จะเป็นปึกแผ่นเลย แต่ขอเป็นแบบเงียบๆได้ไหม อืม นะ ผูกข้อไม้ข้อมือกันแบบเงียบๆนี่แหละคือเงื่อนไขที่เขากลัวคุณจะไม่ไปกับเขานะคะคุณ Queen of Cups เขาหวังว่าคุณคงจะเห็นด้วยกับเงื่อนไขของเขานะคะ แล้วก็ Devil นะคะ มันมีความที่แบบ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตเพื่อหวังผลประโยชน์อะไร หรือว่าอยากมีคุณอยู่ในชีวิตแต่ว่า เอื้อ เอื้อความที่เป็นผลประโยชน์ต่อคุณไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้ อ่า จะพูดให้ชัดเจนนะคะ หนึ่ง ถ้าคุณแต่งงานกับเขาหรือผูกข้อไม้ข้อมือต้องอยู่กันแบบลับๆ ห้ามเปิดเผย อืม แค่รู้กันในครอบครัวได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับสังคมอะไรที่ยังไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ สอง เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูคุณได้อย่างสุขสบาย คุณจะยอมลำบากกับเขาไหมนั่นเองนะคะ เงื่อนไขของเขาก็นั่นแหละก็ประมาณว่า หรือคุณจะ support เรื่องเงินของเขา เกี่ยวกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็มีการ เอ่อคิดมากอยู่แต่ถามว่าเขาอยากไปต่อไหมเขาอยากไปต่อค่ะแต่คิดมากเรื่องนี้แหละค่ะเรื่องว่าเออถ้าเกิดเขาไม่มีเงินเลี้ยงดูคุณอย่างสุขสบายคุณจะอยู่ได้ไหมคุณจะไปได้ไหมถ้าเกิดว่าแต่งแล้วคุณต้องอยู่แบบเงียบๆเปิดเผยได้ไม่ได้คุณจะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะอืมหรืออีกนัยหนึ่งก็อาจจะ เขาอาจจะดิวหลายคนเพื่อเลือกนะคะและเขายังเลือกไม่ได้นั่นเองนะแต่คำถามนะคะคือเขาอยากไปต่อกับคุณอย่างแน่นอนนะคะดูซิว่าแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อนะ ความสัมพันธ์ คุณจะได้รับความยุติธรรมจากเขาเพราะว่าเขารักคุณจริงๆค่ะนะเขาจะไปต่อกับคุณนะคะ เขาคิดหาหนทาง ทางออกที่ดีอยู่นะคะว้าวหกถ้วยคุณกับเขามีสัญญาเก่ากันมานะคะเป็นคนรักเก่าเป็น บุญเก่ากันมาคุณจะได้อยู่อย่างสุขสบายนะคะภายใต้เงื่อนไขของเขาเขาจะเข้าหาคุณค่ะนะความสัมพันธ์เป็นคู่กันแน่นอนแต่รอเขาสัก สักพักหนึ่งนะคะให้เขาจัดแจงจัดการกับชีวิตเขาและเขาจะมาให้ เอ่อเขาจะมาให้ ความยุติธรรมกับคุณอย่างแน่นอนนะแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปอีกนะคะ คือคุณเนี่ย เป็นคู่กันมา ตั้งแต่อดีตชาตินะคะคุณจะได้อยู่สุขสบายนะคะคุณจะได้เป็นคู่กับเขานั่นแหละค่ะเขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะแต่ต้องรอก่อนไม่ใช่เดี๋ยวนี้อ่าไม่ใช่เดี๋ยวนี้ให้เขาเคลียร์ปัญหาของเขาก่อนเพราะว่ามีปัญหาอีกต้องมากมายที่เขาจะต้องจัดการนะและความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรอีก ความสัมพันธ์ก็คือตอนนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนดูแลตัวเองไปก่อนเขายังไม่สามารถดูแลคุณได้แต่เขาจะพยายามนะที่จะมีคุณให้ได้เพราะเขารักคุณนะคะเขาพยายามที่จะเปิดอกเปิดใจคุยกับคุณพยายามที่จะสนิทสนมกับคุณเพื่อที่จะได้ เข้าหาคุณและเอ่อ บอกเงื่อนไขหรือบอกปัญหาของเขาหลายๆอย่างนะคะ อืมก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุ้มค่าที่จะรอนะคุณเป็นคู่กันอยู่แล้วยังไงถึงไม่อยากรอก็ต้องรอเพราะว่าคุณก็ไม่ไม่สามารถจะเปิดใจให้กับใครได้วันนี้เขามีข้อความฝากถึงคุณด้วยนะคะวันนี้เขามีข้อความฝากถึงคุณด้วยค่ะฝากถึง เนื้อคู่ของเขาก็คือคุณนะ ไม่มีเธอเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเหมือนตอนนี้อยู่ไกลกันหรือเงียบกันไป นะคะ แม้กายห่างกันนี่ไงเห็นไหมแต่ใจฉันไม่เคยห่างว้าวฟินเวอร์เวอร์วังนะเธอคือหนึ่งเดียวในหัวใจฉันนะ รักมั่นคงรักมากมายนั่นเองนะคะโปรดมาหาฉันอืมเขาเรียกร้องหาคุณนะคนดีของฉันคุณคือคนดีที่สุดสำหรับเขานะคะก็จบไปใน random นี้นะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ค่ะ